มาจากน้ำทรายนะครับกั้นระหว่างดินแดนไทยกับพม่านะครับ ครับที่ว่าเหลี่ยมก็คือสามประเทศนะครับ ไทยลาวพม่านะครับที่ว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ที่ทองคำก็คือเกาะตรงนี้นะ เกาะสามเหลี่ยมทองคำนะครับเกาะด้านซ้ายมือของเราที่เรามองเห็นนี้นะฮะ ครับคือมันเป็นอย่างนี้นะ เอ่อตั้งแต่เมื่อสมัยเมื่อตะกอนนะครับ ตั้งแต่เมื่อปู่ย่าตานายเนาะเขาล่ำลือกันมา ผมก็ล่ำลือกันไปนะครับ เอ่อตรงกลางเกาะตรงนี้นะฮะ คือมีสินค้าแลกเปลี่ยนกันนะครับ คือฝิ่นนะครับ มาแลกกับทองคำนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับ